ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม นี่มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube นะครับ คิงผักกางมุ้งนะครับผม วันนี้เราพามาดูเจ้าแก๊สนะครับ แก๊ส โตปิล่า323นะครับ GC นะครับ Next Generation 323นะครับ GC แก๊สตัวใหม่นะครับ ใหม่แต่ยังไม่ล่าสุดนะครับรุ่นนี้ ก็ใช้เครื่องยนต์ T7.1 นะครับ6สูบนะครับ เทอร์โบก็มันเร็วนะครับ ปั๊มของแก๊สนะครับ ปั๊มใหญ่ ช่วงล่างก็ roller 8ลูกนะครับ แค่เดียว2ลูก ปุ้งกีก็ 1.3 ลูกบาศก์เมตรนะครับ แหมปุ้งกีใหญ่นะครับรุ่นนี้ กล้องหลังนะครับ วันนี้มีกล้องหลังนะฝังไว้ในใต้บั้นท้ายเลยนะครับ มีเสียงมานะครับ แก๊สรุ่นใหม่นะครับปั๊มกลางนะครับเครื่องนี้เงียบมากนะครับตัวนี้นะครับ323นะครับ GC นะครับ เครื่องนี้เงียบนะครับ ถังน้ำมันก็เป็นถังน้ำมันพลาสติกนะครับชนิดพิเศษ new logo นะครับแก๊สตัวนี้ new logo ปัจจุบันก็มี323 GX นะครับ323 GX กับ 320 GX นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของไก่แก๊สในราคาที่สบายกระเป๋านะครับ ก็ รถขุดสมัยนี้ก็ไป ออกมาให้มีเลือกนะครับเลือกได้หลาย รูปแบบนะครับการใช้งาน ตามสภาพนะครับราคา ให้ตัดสินใจกันเยอะนะครับ แม้แต่รถขุดใกล้ระดับเก็ตนะครับระดับโลกนะครับ ไอ้หนุ่มอเมริกา อ๋อเต็มแล้วครับ โอ้ ไอ้หนุ่มอเมริกา เดี๋ยวเราไปอยู่ด้านใต้ดีกว่าครับไปอยู่ด้านใต้ ทางร่วมแล้ว โอ้ดูนะครับเสียงปั๊มชัดเจนเลยนะครับเสียงกลาง คุยลุงลุกไม่เลยกู ลุกลง ใจแต่เขา มาแล้วครับอีโน่ ไม่ฝุ่นตลบนะ เงียบมากนะครับเรื่องเสียงเครื่องยนต์เนี่ยเก็ต น้ำหนักนะครับก็อยู่ที่23 ตันนะครับตัวนี้ ตีไปเลยครับ23 ตัน น้ำหนักปฏิบัติการ กระบอกสีดำนะครับ ต้นตำรับของเก็ตนะครับ สีเหลืองนะครับกระบอกดำ มืออาชีพนะครับเจาะจงเลือกใช้เก็ต ดูนะปุ้งกีนะอุ้มนะครับ หรือว่าใหญ่นะบักเก็ต ไม่ออกน้ำแล้วนะครับตักเจอโคลนแล้วนะครับ 1,600 รอบ 1,650 รอบนะครับต่อนาทีนะครับรอบเครื่องยนต์ ถือว่าประหยัดนะครับ ระดับรอบเครื่องยนต์ระดับขนาดนี้นะครับ4 ล้านปลายๆนะครับ4.9 ล้านนะครับรู้สึกว่าราคานะครับตัวนี้ ราคากันสดนะครับ แต่คุ้มค่านะครับซื้อแก๊ส คุ้มค่านะครับรถที่สู้ทุกงานนะครับ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับ ครับก็โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ